ร่างกายผมเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วคือในเรื่องของการแสบท้องหรือว่า
อืม
bloat เกิดขึ้นน้อยมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและเห็นได้ชัด แล้วรู้สึกว่ามันหายยากมากก็คือในเรื่องการย่อยอาหาร
อืม
ครับ
คือเรากินไปเนี่ยยังรู้เลยว่ามันแน่นมันจะติดอยู่ก้อนตรงเนี้ย
มันรู้สึกย่อยดีเลย อืม
อืม
แล้วเหมือนพี่หนุ่มอ่ะมันพร้อมที่จะที่จะย้อนออกมาได้ตลอด
ใช่ คือมันก็จะมีแบบไอ้พวกกรดต่างๆแล้วนะมันก็เริ่ม
ไหลย้อนขึ้นมา
ไหลย้อนกลับขึ้นมาคือระบบกลไกของร่างกายมันก็เริ่มเสีย
ใช่ครับ
มันจะผะอืดผะอม แล้วก็จุกเสียดแน่นกินอะไรไม่ย่อยเหมือนมีอะไรจุกอยู่ตรงคอ
ท้องเริ่มมีอาการแสบท้องแล้วก็มีอาการปวดท้องบ่อยทั้งท้องอืดแสบท้องแล้วก็จุกคออยู่เงี้ยครับ
การที่ทำให้กรดไหลย้อนเราดีขึ้นจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยให้มันดียิ่งขึ้น
อืม
เพื่อทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปมันไหลลงสู่ลำไส้เล็กให้เร็วที่สุดผมเลยมีการปรับสูตรมีเอนไซม์ช่วยย่อยที่มีชื่อว่าเอนไซม์พอมิเลนช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารประเภทโปรตีนโดยเฉพาะมันช่วยกระตุ้นการหลั่งเยื่อเมือกมาเคลือบกระเพาะกระเพาะเราก็จะหายแสบร้อนนะครับแล้วป้องกันการเกิดกระเพาะและรวมถึงกระเพาะอาหารด้วยครับ
ของ ตัว GRD เนี่ยผมจะกิน สาม เม็ดเป็นอย่างต่ำนะครับผมพร้อมกับอาหาร
ครับ
อืม
แล้วก็ที่เหลือเอาไว้เมื่อฉุกเฉินใช้เลย ยี่สิบ นาทีไม่เกิน
ครับ
คลายสบาย
ผมกินวันหนึ่งประมาณสักห้าหกเม็ดรู้สึกท้องมันอืดตอนไหนก็กิน
GRD เนี่ยช่วยให้แสบร้อนหรือจุกเสียดอะไรก็ได้หายไป
อาการที่ว่าหลักๆที่เคยแสบท้องเยอะๆแล้วก็แน่นท้องจนมีอาการเครียดก็ไม่มีแล้วตอนนี้ตัดทิ้งไม่ได้เลยครับ
ต้องขอบคุณจริง ๆ ที่ที่ทำให้ชีวิตผมแบบดีขึ้นอ่ะ
ผมเองเนี่ยก็ยืนยันนะว่าฮาชิเนี่ยดีมากๆผมเองเป็นพรีเซนเตอร์มาสามปีซ้อนแล้วก็เนี่ย GRD
ครับ
แล้วก็ prd แล้วก็ urd นะครับของฮาชิ